แต่ไออารมณ์ที่แบบว่าแบบถ้ามาแบบหมาหยอกไก่นี่หนูไม่
ไม่ชะไม่เอาเลยอะ
คือคือคือในบางคนนะคะความสัมพันธ์บางคนคือบางคนอาจจะแค่คุยคุย
อืม
อ่ะคนนี้รู้สึกดีคุยกันไปก่อนนะอะไรประมาณนี้แต่หนูคิดว่าเฮ้ยถ้าอยากจริงจังกับการเป็นแฟนเธอก็ต้องแสดงความจริงจังให้เห็น
คือมันจะรู้สึกผิดอะตัวเราเองจะรู้สึกผิดที่แบบอ่ะคุยกับคนนั้นไปด้วยคุยกับคนนี้ไปด้วยเออทดลองคุยไปก่อนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยคือหนูเองอะตัวหนูเองหนูจะรู้สึกว่า
ค่ะ อืม
มันดูไม่ดีเลยมันดูประหลาดอะที่แบบอยู่ดีๆฉันคุยกับทุกคนทั้งทั้งที่โอเคเราบอกเลยนะว่าแบบเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะเพราะฉันไม่รู้หรอกว่าเราจะจริงจังกับคนไหนแต่หนูว่าทำไม่ได้เอง
อืม อุ๊ยดีนะ
ชีวิตถูกระเบียบอะ
หนูทำไม่ได้เองหนูหนูจะรู้สึกว่าแบบ
อืมค่ะ
อืมลองคุยเป็นคนๆไปไหม อ่ะคุยไปเลยเนี่ยถ้าสมมติคนนี้ดูแล้วไม่ใช่ดูแล้วไปด้วยกันไม่ได้จะสามเดือนก็แล้วแต่หรืออะไรก็แล้วแต่
อ่า
งั้นก็จบไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกับคนใหม่ดีกว่าอย่างเงี้ย
เอ้ยนี่คือความสัมพันธ์ที่อยากจริงๆบางคนอาจจะบอกว่านี่เป็นอุดมคติเลยนะคือคุยทีละคนคบทีละคนจบทีละคน
เอาจริงมันไม่ได้ยากหรอกเพียง
อืม
เนาะ
แต่ว่าวันนี้มันอาจจะมีแบบหลายๆคนอาจจะ
ใช่ ค่ะ
อาจจะ มีความแบบเอออยากจะแบบไปเรื่อยๆจนกระทั่งบางทีเลยลืมไปแล้ว
อืม
อืม
เคยอกหักไหมคะแบบเนี้ย
หนูไม่ได้ใช้คำว่าอกหักแต่มันจะเป็น moment ของความแบบ รู้ในสิ่งที่แบบ เอ้าเหรอเป็นแบบนี้เหรออย่างเงี้ยผิดหวังในที่นี้หมายความว่าสมมุติว่าเราคุยกับใครสักคนหนึ่งอยู่
อืม
แล้วเราไปรู้อีกทีนึงว่าอ้าวเขามีคนคุยอยู่แล้วอย่างเงี้ยเนี่ยอันเนี้ยคือความรู้สึกของหนูคือเนี่ย
อ่า
แต่ยังไม่ได้เป็นแฟน
ผิดหวัง ยังไม่ได้เป็นแฟนแค่คุย
แล้วใจไปยังตอนนั้น
ใจเราก็ต้องไปอยู่แล้วเพราะเวลาเราคุยกับใครเราก็เต็มที่กับทุกคนถูกป่ะคะเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะเต็มที่กับเขาแต่
อืม ค่ะ
เฮ้ยทำไมคุณแบบ เล่นแบบคุยกับคนนั้นด้วย
อืม คุยคนนี้ด้วย
แล้วก็คุยกับคนนี้ด้วยในมุมอย่างเงี้ยบางทีไอ้ไอ้ไอ้มุมแค่แบบคุยด้วยยังไม่เท่าไหร่นะคะมีแฟนอยู่แล้วมาคุยด้วยอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็มี
มี
แล้วอย่างนี้เลิกเลยไหม
อ๋อ
หนูหยุดเลยค่ะทันทีเมื่อไหร่ที่หนูรู้ว่าถ้าคุณมีคนที่คุณคุยอยู่แล้วไม่ว่าจะกรณีอะไรก็แล้วแต่หนูหยุดเลยทันที
คะหยุดเลย
แม้ว่าจะรักแล้วก็จบได้
มันไม่ได้มีโมเมนต์ของความว่ารักแล้วเพราะ หนูยังไม่ได้จริงจังกับใครดังนั้นหนูยังไม่ได้รู้สึกว่าแบบหนูรักเขาขนาดที่แบบเฮ้ย
อืม
ฉันยังต้องไปต่อไม่มีแล้วหนูจะรู้สึกอย่างนี้ว่าในเมื่อถ้าเกิดคุณมีคนคุยอยู่แล้วแล้วคุณคุยกับฉันได้ถ้าคุณคบกับฉันคุณก็มีคนอื่นได้เหมือนกันดังนั้นหนูไม่เอาเลยตั้งแต่ต้นดีกว่า
อืม เป็นคนที่นับถือตัวเองพอสมควรนะพี่ว่าจริงๆอ่ะการนับถือตัวเองเป็นเรื่องสำคัญมาก
ใช่หนูหนูรู้สึกอย่างนั้นอืม
เคยมีเหตุการณ์ที่จับโป๊ะได้ไหมคะว่าฮันแน่คุยกับฉันแต่มีคนอื่นนี่หว่า
มีครั้งหนึ่งก็คือไปเจอในงานแต่งงานเพื่อนอ่ะ
คือคือแปลว่าอะไรในงานแต่งงานนั้นเราไปเป็นเพื่อน
หนูไปเป็นเพื่อนเพื่อนของเพื่อนเจ้าสาวยืนอยู่หน้า backdrop มีคนเดินเข้ามาเพื่อจะถ่ายรูปกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวเดินมาคู่กันเลยหนูเห็นแต่ไกลเลยหนูแบบ
ค่ะ
หึ
อืม
คือคนที่เรากำลังคุยด้วยอยู่นี่นา
คือคือคือก็คือมีแบบมีโอกาสได้คุยกันแต่ไม่รู้ในฐานะอะไรนะคะแต่
ค่ะ ค่ะ
และและยังคุยอยู่
รู้จักกัน ก็ยังคุยอยู่แต่แบบหายหายห่างห่างหายหายคือเหมือนไม่ได้คุยกันตลอดเวลา
อืม ค่ะ
แต่แบบเดินมาแต่ไกลเลยอะแล้วหนูก็มองเขาแบบคำถามในหัวมันมีขึ้นมาแบบว่ามาใครอะ
อืม
แล้วคนนี้คือใครอะผู้หญิงคนนี้เราก็ไม่รู้จักด้วยแล้วเขาเป็นใครเอ๊ะเขามีความสัมพันธ์อะไรกับเพื่อนเราคือมันมีคำถามที่อยากถามเพื่อนเยอะมากเลยค่ะแต่ถามไม่ได้งานแต่งงานเพื่อนตัวเอง
ค่ะ อืม
ก็เก็บไว้ก่อน เพื่อนก็แบบเออจัดงานพิธีอะไรข้ามวันไปอีกวันหนึ่งจนแบบเพื่อนหนูเขาตื่นแล้วหลังจาก after party ทุกอย่าง
ค่ะค่ะ
หนูก็เฮ้ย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 ตัวเมื่อวานนี้เหมือนแบบเราเห็นคนเนี้ยเพื่อนหนูก็ไม่รู้จักเขาก็ไม่รู้ว่าในงานแขกเขามีเป็นแบบเป็นร้อยเป็นพันคนคนไหนอะ
อืม
ต้องไปนั่งไล่รูปกันว่าแบบคนเนี้ยที่มาถ่ายรูปคนนี้คือใครอะ
อืม
ถึงจะมานั่งรู้อะค่ะว่าเขาคบกันมาต้องนานแล้ว
อ๋
อื
แล้วเขา
ม
แบบ
อ
ตกใจไหมเห็นเรา
หนูเขาก็นิ่งๆ
แล้วแล้วแล้วทักกันไหมทักเฮ้ยหรือหรือไม่
เขาเออ
เขาก็ทักหนูไง
เลย อ๋อทักกัน
ทักแต่ไม่ได้ทักตอนที่ยืนกำลังจะแบบเข้ามาถ่ายรูปหน้า backdrop นะคะเหมือนแบบไปเดินสวนกันในงานมุมอื่นๆอย่างเงี้ยมีทักมาอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ อ่า
หนูก็แบบ คืออะไรอะคำถามของหนูคือหนูไม่ค่อยชอบชีวิตแบบนี้อยู่แล้วมีแบบมีมีส่งมาถามมีส่งข้อความเออมีเหมือนแบบส่งข้อความคุยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็บอกว่าแบบหนูไม่คิดว่าหนูจะเจอตรงนี้เราก็ไม่คิดว่าจะต้องแบบมาเจอในงานนี้คือแบบยังไงคือหนูถามอะไรไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้คบกันเป็นแฟนนึกออกปะ
เขาส่งมาถามเรา
อืมอืม
คะดังนั้นเราจะไปเจ้ากี้เจ้าการเรื่องของเขาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
Club Friday Show จะสุขจะทุกข์ก็คือความรัก ต่อให้รักจะเป็นยังไง อาจทำให้เจ็บช้ำแทบตาย ก็คุ้มที่ได้รักสักครั้ง